สวัสดีค่ะแม่นีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องต้นกล้าคิดนะคะ
ติดตามต้นก็ตรงนี้ครับ
นี่เลยทายซิว่าวันนี้พวกเราจะพามาทำอะไรอ่าวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเจ๊ต่ายนะคะของต้นกล้าเจ๊ต่ายเนี่ยเขาทำอาชีพก็คือขายขนมจีบนะคะทำเองวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาสูตรเนี่ยการทำขนมจีบเพื่อสร้างอาชีพเนี่ยให้มาแจกให้กับทุกคนนะคะสามารถเอาไปทำได้ในช่วงภาวะสภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะเป็นรายได้เสริมได้อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะก็คือนี่เลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหมูเด้งหมูเด้งนะคะอันนี้เนี่ยปริมาณอยู่ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะใช้เนื้อหมู สับนะคะบวกกับเนื้อหมูที่มันเป็นหมูหมูสับผสมกับไขมันนะเนอะประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะแล้วก็นี่สามเกลอเดี๋ยวจะมีวิธีทำนะคะก็มี มีรากผักชีนะคะมีกระเทียมนะคะของเราใช้เป็น กระเทียมไทยนะคะเม็ดเล็กนะคะใส่ไปทั้งเปลือกเลยนะคะแล้วก็พริกไทยดำนะคะจะใช้พริกไทยขาวก็ได้แต่ใช้พริกไทยดำเนี่ยจะหอมกว่า อันนี้นะคะก็เป็นต้นหอมซอยนะคะแล้วก็ แครอทนะคะอันนี้เป็นแครอทหั่นเป็นลูกเต๋านะคะสี่เหลี่ยมเล็กๆนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะมีอะไรกันบ้างนี่ อ่าอันนี้เราใช้แป้งข้าวโพดนะคะอันนี้ปริมาณอยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ผงปรุงรสนะคะรสหมูนะคะเราใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ซอสปรุงรสนะคะอันเรา ไม่บอกยี่ห้อแต่ว่าเราใช้ฝาเขียวนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอันนี้น้ำปลานะคะประมาณสองช้อนโต๊ะแล้วก็นี่เลยน้ำมันพืชนะคะประมาณสามช้อนโต๊ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่าเราจะต้องผสมอะไรก่อนหลังบ้างแล้วต้องทำยังไงนะคะไปดูกันเลยแผ่นเกี๊ยวนะคะที่เราจะมาห่อขนมจีบนะคะวันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นแผ่นเกี๊ยวสำหรับทอดนะคะจะมีสีเหลืองแผ่นเกี๊ยวจะมีสองแบบนะคะเป็นแบบเกี๊ยวต้มกับเกี๊ยวทอดนะคะเราใช้เป็นตัวเกี๊ยวทอดนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยพอเวลาเราต้มไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เละของเราจะใช้เป็นขนมจีบเนี่ยเอาไปต้มนะคะไม่ได้เอาไปนึ่งนะคะอ่า เราไปดูกันเลยค่ะผักชีนะคะ
แย่ ใหญ่
อันนี้รากผักชีนะคะเดี๋ยวเราจะตำเนาะ ซอยก่อนนะคะแล้วค่อยมาตำให้ละเอียดนะ กระเทียมเราใช้กระเทียมไทยนะคะเม็ดเล็กใส่ลงไปตำเลยค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะล้างให้เรียบร้อย อันนี้พริกไทยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ขั้นตอนแรกนะคะ วิธีการทำเราก็ใส่หมูสับลงไปก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็ใช้หมูเด้งนะ ใส่หมดถุงเลยนะคะ ประมาณครึ่งกิโล หมดยัง เครื่องปรุงทั้งหมดก็คือสามเกลอนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แครอทหั่นฝอยนะคะ แครอทก็ประมาณหนึ่งหัว ต้นหอมเนี่ยเราใช้เฉพาะตัวที่เป็นยอดๆนะคะ เราไม่ใช้ตัวที่ เป็นอะไรนะ เป็นหัว หัวเราเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้นะคะ อันนี้เราก็คนให้เข้ากันนะคะ นวดให้เข้ากัน เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ นี่น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นน้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นแป้งข้าวโพดประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็ขยำให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย ถ้าเกิดเรารู้ว่าว่าเข้ากันยังไงนะคะ เราก็จะเนี่ยค่ะ พอนวดแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันเหนียวนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน เนี่ยค่ะ เหนียวเหนียวเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ พักไว้นะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะทิ้งไว้ช่องธรรมดานะ
แม่ก็อยาก
ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
แม่ก็อยากกินน้ำแบบนี้
นะคะ ให้เขาเนี่ย
แม่บอกก็อยากกินน้ำแบบนี้
เข้า คืนตัวกันนะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้นะคะ เอาไปแช่ช่องเย็นนะคะ ช่องตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็มาสามารถมาจีบ จีบเป็นลูกได้นะคะ ให้เขาเนี่ยคืนตัวกันเนาะเย็นนะคะ เราก็ถุงพลาสติกนะคะ เนี่ยแรปไว้ หรือถ้าเกิดใครมีตัวแรปก็แรปไว้ ป้องกันการที่เวลาเราแช่แล้วเกิดเป็นไอน้ำนะคะ เหงื่อ เหงื่อหรือน้ำเนี่ยจะได้ไม่ลงไปในหมูในหมูของเรา ที่เรารอหมูแช่ตู้เย็นนะคะ เราก็มาบอกสูตรวิธีการทำน้ำจิ้มนะคะ ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีน้ำนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ เราใช้ประมาณ แปดช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลทรายประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วดำนะคะ ฉลากสีส้มประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกแดงจินดานะคะ ประมาณห้าเม็ดนะห้าเม็ดนะคะ ปั่น ปั่นละเอียดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมนะคะลงไปนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย น้ำส้มสายชูนะคะ แปดช้อนโต๊ะนะคะ เกลือนะคะหนึ่งช้อนชา นะคะ แล้วก็นี้น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นี่เลยซีอิ๊วดำนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่คือส่วนผสมของน้ำจิ้มทั้งหมดนะคะ ส่วนพริกเนี่ยเรายังไม่ใส่นะคะ เราใส่ตอนสุดท้ายเลย สุดท้ายในที่นี้หมายถึงต้องรอให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยหลังจากตั้งไฟแล้วเย็น เย็นสนิทนะคะ ค่อยใส่ตัวพริกขี้หนูลงไป เสร็จแล้วเราคนให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็น้ำตาลกับเกลือเนี่ยละลาย แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟไว้สักครู่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะ รอจนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจะเดือดเดือดขึ้นมานะคะ ฟู่แรงๆเลย แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ สามารถดับไฟได้ เดือดแบบนี้นะคะ เราก็สามารถดับไฟได้เลยนะคะ อ่า เราก็วางพักไว้นะคะ ให้มันเย็น เย็นจนแบบเย็นจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่พริกเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ และแล้วก็ถึงขั้นตอนการห่อแล้วนะคะ เรากลับมาที่บ้านเราแล้วนะคะ โซฟาแดงนะ เดี๋ยววันนี้เรามี ชื่ออะไรคะ
ต่ายค่ะ
อ่า เป็นเจ๊ต่ายนะคะ ของต้นกล้านะคะ ก็เขาเป็นคนเอาสูตรเนี้ยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนการห่อนะคะ เราก็แผ่นเกี๊ยวออกมาใช่ไหม เราก็หั่นมุม หั่นมุมทิ้งนะคะ พอเวลาเราจีบแล้วเนี่ยจะได้ออกมาสวยงาม ประมาณนี้เนาะ อ่า ได้เลย
เรื่องก็ขอยังบ้างสิ
อ่า
คุณแม่จับมือหนูทำด้วยได้ไหม
อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เริ่มห่อ
คุณแม่จับ คุณแม่จับมือหนูทำด้วย
นะคะ อ่า เราก็เปิดนี่เลย เท่เด้ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นี้นะคะ
โค
เราก็หยิบ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ผู้ผู้ชำนาญการนะคะ มาห่อให้ดูก่อนนะคะ
เราก็ตักประมาณครึ่งช้อนนะคะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
ใช่ แล้วก็ใส่ ป้ายไปทุกมุม อ่ะ
เสร็จแล้วทำไงคะ ห่อเลย
เสร็จแล้วเราก็จีบเป็นมุมเห็นไหมคะ จีบแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับมุมเข้าทุกมุมมันจะได้แปดมุม
แม่สอน
โอ
นี้แล้ว
หนู
้ย
ก็เอามืออุ้มมือเราเนี่ยค่ะ บีบ
คุณแม่จับมือหนูหน่อยได้ไหม
นี้นะคะ นี่ป้ายออก
แม่จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สอนนะคะ
จับมือหนู
ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะได้แล้ว
โอ้โห นี่สำหรับมืออาชีพนะคะ เดี๋ยวต่อไปมาดูแม่นีกันบ้างนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ เห็นมืออาชีพห่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ มาลองดูแม่นีกันบ้างนะคะ ว่าห่อออกมาแล้วจะเป็นไงบ้าง อันนี้เป็นการห่อเกี๊ยวครั้งแรกในชีวิตนะคะ อ่า เดี๋ยวลองดูนะ ใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวเพิ่มอีกหน่อยนึง <laughs> อ่ะแล้วเราก็ห่อจับจับมุม อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม
มุม มุม
มุม
มุมสี่มุมนี้ อย่างนี้ อ่า เห็นมุมไหมเห็นเห็นมุมที่เราตัดไหมอ่า
เออเออเออ
มันจะเป็นสี่มุม
ห่ออย่างนี้
อ่าเสร็จแล้วเราก็พับทุกมุมเข้า
ดัน
ดันเข้า ดันให้เป็นกลีบ
อุ๊อุ๊อุ๊ไส้ทะลักอ่ะ
นะ อ่า ไส้ทะลักเลยเยอะไปค่ะ เยอะไป
เยอะไปเดี๋ยวก่อนบีบ
อันนี้เยอะไป
ถ้าเยอะเราก็ตักออก ถ้าน้อยไปเราก็
ได้ เพิ่ม
เพิ่ม ถ้าเกิดเยอะแล้วเราไม่ตัดออกมันจะเป็นยังไงคะ
โอ้เวลาเราต้มมานะ มันจะเนื้อแน่นมากมันจะฟูหมดเลยใช่
มันจะทะลักออกมามันจะไม่สวย อ่า ก็เอาแค่พอดี อ่า เป็นไงบ้างคะลูกแรก
สวยอยู่ค่ะได้อยู
โอ้ยใช้ได้อยู
โอ้
่
่ ได้อยู่
อ่า ตอนนี้เราได้เต็มฐานแล้วนะคะแต่ ไหนทายซิว่าลูกไหนแม่นีห่อ <laughs> ดูแทบไม่ออกเลยเนอะ ก็ห่อห่อไปนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวให้ต่ายเขาแต่จะลองไปต้มดูนะคะ สักประมาณสิบลูกนะคะ ว่าหลังจากต้มแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็รสชาติเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
พอต้มหมดนี่เขาจะต้มพรุ่งนี้เช้า
อ่าเขาต้มปุ๊บแล้วก็ออกไปขายตอนเช้าเลยนะคะ ขายหมดก็กลับมาห่อใหม่ เอาไว้ขายวันพรุ่งนี้ ขายดีมากนะคะ เขาขายลูกละห้าบาท สี่ลูกยี่สิบ เดี๋ยวลองดูนะ ต้มออกมานะลูกเขาบอกว่าลูกมันจะพองใหญ่กว่านี้อีก หกสิบแปดลูกนะคะ ต้นทุนนะคะ หมูหนึ่งกิโลนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทหรอ หมูหนึ่งกิโลได้ไหม
มันมันโลละร้อยห้าสิบบาทแต่เราสแกนมาไง
อ๋อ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  <laughs> หมูโลนึงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่เขาใช้แค่ไอสแกนนะคะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง ใช้โครงการคนละครึ่งก็ตกแล้วอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทละกัน แล้วก็มีหมู หมูเด้งสี่สิบบาทนะคะแปดสิบบวกสี่สิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบคิดค่าแครอทสิบบาท
หมูเด้ง
ค่าหัวหอมสิบบาทยี่สิบก็เป็นร้อยยี่ร้อยยี่สิบก็เป็นร้อยสี่สิบ
รากผักชีห้าบาท
รากผักชีห้าบาท รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ ร้อย
ซอสด้วยอะไรด้วยก็ร้อยห้าสิบบาท
ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับช่วงนี้นะที่มีโครงการคนละครึ่งนะคะทำได้ทั้งหมด หกสิบแปดลูก
ใช่
ใช่หกสิบแปดลูกใส่กล่องนึงเนี่ยประมาณสี่ลูกได้ทั้งหมดสิบเจ็ดกล่องเราจะขายได้ทั้งหมดสามร้อยสี่สิบบาท ในขณะที่ต้นทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็กำไรเกินครึ่งๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการต้มกันนะไปกันเลยต้มน้ำนะคะให้เดือดนะคะเวลาที่เราใส่ลงไปแล้วปริมาณน้ำเนี่ยก็คือให้มันท่วมกับตัว
ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนมั้ย
เออ ให้มันท่วมกับตัวตัว
ขนมจีบ
ขนมจีบของเรานะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคะป้องกันการติดน้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันพืช
ใช่
เวลาต้มเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไม่ติดกันอ่าเราจะใส่ลงไปนะคะเราจะทดลองต้มแค่สิบสองลูกหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตั้งเวลานะคะ
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที เราก็มาดูกลับมาดูที่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มที่เราต้มเคี่ยวไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเย็นแล้วนะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะพริกที่เราปั่นไว้นะคะ อันนี้ประมาณห้าเม็ดนะ ก็ใส่ลงไปเลย ก็จะออกรสเผ็ดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็รสออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อย โหนี่
โอ้ยยังเจ๋งเลย
เออ พอใส่ไปปุ๊บน้ำลายไหลเลยอ่ะ
มืออาชีพเลยอ่ะใส่ปุ๊บกลายเป็นมืออาชีพเลย
เออ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำจิ้ม เวลาเราทานเราก็จะตักมาราด นี่ ถ้าสมมุติว่าเราจะขายใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีนี้เลย ใส่ตัวนี้แพ็คไว้ เดี๋ยวเราแพ็คน้ำจิ้มรอก่อนเลย เดี๋ยวขนมจีบเสร็จ เดี๋ยวเราจะใส่กล่องให้ดูนะคะ ว่าออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้าง จื๊ด
กินได้
เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ เราก็เบาไฟลงนะคะ เริ่มลอยแล้ว โอ้โห เริ่มแบบพองใหญ่แล้วว่ะ ตอนนี้เหลืออีกสองนาทีนะคะ อีกสองนาที ครบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะ นี่ขึ้นแล้วก็เรียง โอ้โห ทำเสร็จออกมา อู้ลูกเบลอเลย ลูกใหญ่มาก ดูดิ ลูกใหญ่มาก โอ้โห ถ้ากินคำหนึ่งก็คงคำตุงปากเลยอะ เอาหงายหน้าขึ้นนะคะ
เอามาผึ่งให้มันเย็นก่อนใส่กล่องนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไปตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นไอน้ำ เราก็จะทำให้หนึ่งกล่องไม่สวย สองเนี่ย เก็บได้ไม่นาน มันจะเสียง่าย อันนี้แบบว่าเจ๊ต่ายของต้นกล้านะคะ บอกหมดเปลือกเลยนะ ทั้งสูตรทั้งอะไร นี่ วันหนึ่งเจ๊ต่ายก็ขายได้เยอะมาก อันนี้ท่าทางจะเป็นแม่นีห่อเอง เล็กๆ อันเนี้ยสวยๆใหญ่ๆอ่ะ เจ๊ต่ายแน่นอน อ่า เดี๋ยวเราทิ้งพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาใส่กล่องกันนะ ตอนนี้ขนมจีบเย็นแล้วนะคะ เราก็นี่เลยโรย เขาเรียกอะไรนะ กระเทียมเจียว นี่ หอมมากอ่ะ น้ำลายไหล ไม่ต้องแพ็คได้ไหมกินเลยได้ปะ
ได้
นี่นี่ อืม อืม อ่า เดี๋ยวเราก็แพ็คใส่กล่องนะคะ นี่ โอ้โห ขับกล่องอ่ะ โอ้โห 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 อย่างแน่น อย่างแน่น โอ้โห ใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก นี่ อื้อหือ ยัดไม่เข้า ใหญ่จัดประหลัดบอก อ่า อันนี้นะคะ ก็นี่เลย พับอย่างนี้แล้วก็ใส่ข้างกล่อง อ่า เสร็จแล้วเราก็พับกล่อง
เราช้อนอ่ะ ช้อนอ่ะ
นี่แล้วก็แม็กได้เลยเสร็จแล
นี่โลโก้ต้นกล้าชี้วิต
วแง่ ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่น้ำจิ้มฟืสเทใส่ลงไปเลย ลูกใหญ่เต็มคำอ่ะ ขอบอก น้ำลายไหล
ก็เล่นกับใครอ่ะ
อืม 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 น้ำจิ้มมีรสเปรี้ยวหวานกำลังดีนะคะ ส่วนตัว ตัวขนมจีบอ่ะ ก็เหนียวนุ่มเวลากัดลงไปปุ๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบ มันเด้งอ่ะ อร่อยมาก หืม มีหน้าล่ะ เขาถึงขายดีมาก ทำทุกวัน ขายหมดทุกวันเลยนะคะเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อไปกินที่ออฟฟิศบ้างช่วงเช้าหรือไม่ก็ซื้อไปใส่บาตรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย